สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ช่องนุ้งไงเทคกับไทยโอเคนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะทำการให้ทุกคนคอมเมนต์หรือโหวตมานะครับว่าให้ผมเอาอะไรใส่ในมาม่าเผ็ดมาเลเซียดีครับ เออเพราะว่าผมจะทำทำแดกแหวกแนวนะครับก็ รอดู คอมเมนต์มานะหนึ่งคนคอมเมนต์ได้สามอย่างนะครับคอมเมนต์ได้สามอย่าง เนี่ยคอมเมนต์ได้สามอย่าง แต่ผมจะใส่ทั้งหมดสี่อย่างนะครับทุกคน อันนี้ใส่สี่อย่าง อย่างเช่นส้มตำผมเลือกส้มตำ นมข้นผงโอวัลตินแล้วก็สตรอเบอรี่ผมก็จะทำการใส่แอปหมุนแอปนี้ ปุ๊บใส่แอปนี้เสร็จแล้วผมก็ทำการหมุนหมุนแล้วก็รอนะครับรอให้มันปึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันออกสอนมันก็จะชี้ไปตัวที่เราเลือกที่มันสุ่มเอาไว้นะครับทุกคนแล้ว ผมได้อันนี้ปุ๊บแล้วผมก็จะเอามาใส่ในนี้ผมจะเอาทั้งหมดสี่อย่างอันนี้เป็นมาม่าแห้งแล้วทุกคนทุกคนห้ามคอมเมนต์น้ำมาอะไรใครที่คอมเมนต์น้ำมาผมไม่เอานะ ผมจะเอามาใส่ในนี้ยกเว้นเช่นนมข้นก็มันไม่ใช่น้ำไงมันเป็นของของเหลวที่มันแบบไม่รู้อะแต่อย่าคอมเมนต์น้ำมา ได้เลยนะให้ทุกคนคอมเมนต์เลยเนี่ยอยากให้ใส่อะไรก็ บอกมา โคตรสุดอันนี้โคตรสุด และบอกก่อนนะว่าเป็นคนแรกในประเทศไทยที่ทำแบบนี้เลยนะที่เอาอะไรมา มั่วๆมาใส่ในเนี้ยก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ที่อยากให้ทำแบบนี้นะ ก็บอกได้เลยผมมีประมาณสามปุกอะเดี๋ยวทำแน่นอน ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนสไตล์ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ รอดูผมจะใส่ทั้งหมดสี่อย่างนะครับทุกคน อันนี้ใส่สี่อย่าง แล้วก็เราก็จะมาดูกันว่าใส่สี่อย่างแล้วมันจะ อร่อยไหมแล้วก็จะเป็นยังไงไหมก็ไม่รู้นะครับก็โอเค ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอดูอีกสองอาทิตย์นะครับทุกคนบาย